แล้วฮอเออฮอไม่ใช่เหรอฮอเวลาฮอเล่นฮอผมชอบไม่ใส่
Walkera
canopy แต่มันไม่ร้อนดิ อุปกรณ์มันจะเย็น แบตเบิดเออมันเย็น
สวัสดีนะ <laughs> สวัสดี
สวัสดีญาติโยม
สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ
อืม
แล้วก็ เมื่อวาน EC 145ไปแล้วนะครับ
อืม
บิน
อืม
ไปแล้วนี่คือแบบบินไปแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าบินแล้วก็ตกไปแล้วนะฮะ บินไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่งงานลูกค้าเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้แล้วก็จะมี ที่ผมนึกไม่ออกตอนท้ายคลิปเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น Walkera นะครับ โหดูนั่งเนาะ
อืม
เดี๋ยว นั่งไม่เรียบร้อยเลย
นั่งยังไงก็นั่งไปเถอะ
ก็ ลำนี้เป็น Walkera
เอออ่ะ
เมื่อวานนึกไม่ออกติดอยู่ในลำคอ
นอนเลยไหมนอนนอนนอน
นอนเลย
เออพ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 อเอาพูดเถอะ
เป็น Walkera ตอนแรกอ่ะก็คือ
อืม
servo เนี่ย มันจะเป็นของมันแต่ว่ามันจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่มันช้าตอนนี้วันนี้เมื่อคืนนะผมก็ เปลี่ยนเป็น EMAX ให้นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องมีเอาคัตเตอร์คว้านข้างบนหน่อยนะครับ เพราะว่า EMAX มันจะใหญ่กว่า servo เดิมของมันนะครับ3ตัวใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ speed เนี่ยเป็นตัวเดิมของมันนะครับ40 แอมป์บางเฉียบนะฮะ บางของมันนี่บางๆเนอะดูดิ
อืม
บาง
บ้าง
แล้วก็กล่อง K-bar เหลืองนะครับของลูกค้าติดมากันหางก็เป็น
อืม
Walkera เหมือนเดิมนะครับของมัน
อืม
มันขึ้นว่า High Speed Digital Servo เนี่ยเป็น Servo Digital แน่นอน อันนี้ก็คือว่าผมว่า คุณภาพก็โอเคนะ กับ servo กันหางตัวเนี้ยไม่ต้องเปลี่ยนหรอกก็คือชุดเนี่ย จบ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวจะบินให้ดูนะครับ บินแบบว่าเดินทางโนเนีย ลูกค้าไม่ได้ส่ง canopy มา ก็เลยต้องมาบินแบบ เปลือยๆแบบนี้อ่ะมอเตอร์เป็นของมันนะครับ 3,500 kV ของ Walkera อันนี้คือเป็นชุด Walkera หมดเลย ยกเว้น servo ยกพีท EMAX เนี่ยดูแล้วเนี่ย แล้วฮอลำเนี่ยมันเป็นระบบหางสายพานด้วย มันเป็นอะไรที่แบบผมว่ามันโอเคนะ ถ้าแบบจะหามาบินเล่นฝึกซ้อมบินแบบ เอามาซ้อมฝีมืออะไรเงี้ย อย่างชุด head อ่ะเราก็สามารถที่จะ adapt ไปเปลี่ยนเป็นของ Tarot 450 ได้ด้วยนะ เนี่ย สมมุติถ้าเราเปลี่ยนเป็น Tarot มัน head สั้นลงใช่ไหม แล้วมันก็จะสวยขึ้นนะครับ ตัว body ของมันเนี่ยก็คือมันก็จะเป็นพลาสติกแข็ง คือ ผมว่ามันคล้ายๆกับโลโก้อะเนาะ เหมือนฮอโลโก้อะ อ่ะ เปิดวิทยุนะครับ อันดับแรกเปิดวิทยุ
เอาสกุไลมา
ตัด hone อันนี้คือ เป็นตัวตัดโฮนเวลาที่แบบมือเราเผลอไปโดนคันเร่งมันก็จะไม่หมุนนะครับอันนี้เราต้องตัดไว้เพื่อความปลอดภัยนะครับ
เอามีดมา
แล้วก็อย่างหนึ่ง แจ็คเนี่ยผมเปลี่ยนให้เป็นแจ็คแดงนะครับจากแจ็คอันเก่าเสียบติดมั่งไม่ติดมั่งก็ ตอนนี้เปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับเสียบเข้าไป
รอมันสะดุ้งหนึ่งที
รอมันสะดุ้งตรงเนี้ยตึ๊กตึ๊ก
น่า
โอเค
เห็นไหม
เดี๋ยวบินนะครับนิ่งกริปบินมาแล้วเมื่อคืน
นึกว่าบินตอนตี 5ตอนหลวงพ่อตีระฆัง
<laughs> นิ่งกริปลำนี้ ก่อนจะบินก็ปลดตัวนี้นะครับถ้าเราสับตัวนี้เข้ามามันก็จะไม่หมุนนะครับแต่เราปลดตัวนี้ปุ๊บมันก็พร้อมที่จะหมุนนะครับ
ค่อย
เดินทางโนเนียนะครับเดินทางโนเนีย
ใส่ผงชูรสป่ะ นะ
ฮะ
ใส่ผงชูรสไหม
ใส่
ไม่งั้นมันไม่นัวหรอก
โนเนียเนี่ยมัน
น้ำปลาร้าต้มหน่อยนึงนะนัวเนี่ยนะหมายถึงว่ามันอร่อย มันกลมกล่อมภาษาไทยกลมกล่อม
อันนี้สไตล์การบินเนี่ยตั้งแบบอ่อนมากนะครับสำหรับ คนที่เป็นมือใหม่นะครับ
สำหรับฮอมือใหม่เลยแต่ว่า
สำหรับตั้ง
body มันใช้ได้เลยนะเนี่ย
body ใช้ได้หน้ามาเล่นนะ
นิ่งอ่ะ เออนิ่งอ่ะ
ตรง servo EMAX ก็พอแล้วพูดถึงกันเนาะ
อืม
ถูกๆ200กว่าบาท
อืมไม่ต้องเอาอะไรมากมาย
เนี่ย EMAX speed 40 แอมป์ก็เหลือๆ
อืม
ใช้ได้อยู่ main gear ใช้กับของ Tarot ได้ด้วย
อืม เออ ใช้ได้ใช้ได้
ถ้า 3D ผมว่าน่าจะพอได้ว่ะ
อย่าเหอะ
แต่อย่าเนาะ
อืม
ถ้า 3D จะยกพี่จะต้องดีๆหน่อยต้องเป็นดิจิตอล
ถ้า3D นี่ servo ต้องเปลี่ยนอาทิตย์ละครั้ง
<laughs> ถ้ามี canopy จะสวยกว่านี้นะอันนี้มันไม่มี
อืมแค่นี้ก็อมตะแล้วฮอเออฮอไม่ใช่เหรอฮอเวลาฮอเล่นฮอผมชอบเล่นใส่
WALKERA
canopy นะมันไม่ร้อนดิ อุปกรณ์มันจะเย็น แบตเบิดเออมันเย็น แต่40แอมป์นี้ก็ประหยัดแบตดีนะ
ประหยัดแบตไม่กินเท่าไหร่ อันนี้แบตใช้
เท่าไหร่2,200
2,200แต่ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้มันเป็นสีดำ
อืมโอ้โหเบสนิ่งกริป
แบตนิ่งกริบ
ถึงเส้นเลย เสียงยังไม่ตกกับบินตั้งนานแล้วเนี่ย
แบตเริ่มอ่อนแล้วเนี่ย
เอามือจับดูแล้วเหรอ
รอบมันเริ่มหายเริ่มหาย
อ๋อรอบมันหายนึกว่ามันอ่อน
หายมาหายมาเห็นไหม
อืม
โอเคก็รีวิวแต่เพียงเท่านี้นะฮะ
มันก็ปกติอ่ะ
เดี๋ยวมาจับ
ที่เรามาเล่นเรามา first ตรงที่สนามแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหม
เพราะอะไรล่ะ
<laughs> จะไป first สนามหินเรือมันตียากเขาลูกตา <laughs> เสียว
เดี๋ยวมาดู speed มา
เออ
อุ้ยร้อน
ร้อนเหรอ
ร้อนร้อนก็40แอมป์อะ
เออ40 แอมป์ก็อย่างนี้แหละมอเตอร์มอเตอร์มอเตอร์
40 แอมป์มันก็ได้ มอเตอร์ร้อนปกติแต่ว่า speed อะค่อนข้างจะร้อนถ้าเป็นไม่ได้เนี่ย
อืม ร้อน เปลี่ยนสัก60
เปลี่ยนสัก60ซะ
อืม
เพราะว่าไอ้มอเตอร์มันเป็น 3,500 kV
อืม
แต่ถามว่าบินได้ไหมสำหรับแบบว่างบประหยัดประหยัดก็บินไปก่อนก็ได้
มันก็ได้ แต่ข้อระวังถ้า speed มันร้อนมากๆก็ระวังขั้วแบต ขั้วแบตละลาย
แล้วมันจะตัดด้วยไง
อืมใช่มันจะตัด
มันจะเผื่อมันจะตัดถ้าเกิดว่าในกรณีที่มันร้อน
อืม ร้อนจัด
จน overheat
อืม
ใช่แต่ถ้าให้ดีต้องติดพัดลมเพิ่มก็ดีนะ
ให้มันหนักทำไมแล้วก็โอ้โหเปลี่ยนแม่ง60แอมป์ก็จบแล้ว
เมื่อ เป็น60แอมป์ซะแต่ว่าอันนี้ก็พอบินได้อยู่
อืม อืมอย่าไปใส่120แอมป์ก็แล้วกัน
เนี่ย servo นะครับ
อืมใช้ได้
ใช้ได้ปกติเลย EMAX แต่ถ้า 3D นี่คือต้องเปลี่ยนทุกอาทิตย์
ใช่อย่างที่พูดอะ
ยังไงก็ คลิปนี้ก็บินผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ WALKERA นะครับ450นะครับสำหรับ ลำนี้ของลูกค้า
ราคาเต็มเท่าไหร่ลำเนี้ยที่เขาซื้อกันอะ มันสัก
ราคาอยู่ที่ประมาณ 8,000 อยู่ที่ประมา
8,000 ต้น
ณน่าจะประมาณ 8-9,000 เพราะว่าแต่ว่าวิทยุเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นตัวนี้นะ
ๆแต่ว่า อ่า อยู่อีกตัวหนึ่ง
มันจะเป็น รุ่นของมันมันเป็นวิทยุอะไรวะ
e สกายป่ะ
อะไร ดีโวอะไรสักอย่างเนี่ย
ออดิโว
ดีโว3ดีโว2อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ
อืม
แล้วกล่องมันจะเป็นกล่องของมัน
อืม
คือคู่ตัวกันเลยแต่อันนี้คือพอเรามาเปลี่ยนกล่อง K-bar ปุ๊บเนี่ย เราก็มาใส่ receive เพิ่ม
อืม
เนี่ยวิทยุคู่ตัวของมันก็สามารถที่จะมา
แต่ทางที่ดี
เล่น ได้หลากหลายมากขึ้น
ก็คือเปลี่ยนวิทยุเปลี่ยนกล่องซะมันก็จะเสถียรขึ้นเพิ่มอีกสักประมาณหมื่นต้นๆก็จะได้บินเดินทางนิ่มๆละ
หมื่นต้นๆใช่ผมว่า mechanic โอเคนะลำนี้ใช้ได้อยู่แต่ถ้าเปลี่ยน
อืม
speed หน่อยยิ่งดีหนักเลยแต่ก็คือตอนนี้ก็คือถ้า
ไอ้ฝั่งเนี้ยฝั่ง receive เมื่อกี้ไปชี้เลยหมุน เอออา speed เออ
แต่ถ้าเปลี่ยน speed หน่อยเนี่
เออ
ยจะดีมากเลย
เออ
นะครับ
ดีมากไม่น้อย
ใช้ได้เลยแหละเปลี่ยนเป็น 60
บูมนี่ก็ใช้ของไอ้นี่ได้ปะ
บูมใช้ของ Tarot ได้เพราะว่าขนาดเท่ากัน
ชุดหางก็แสดงว่าใช้ด้วยกัน
แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดของ Tarot มันอาจจะยาวกว่านิดนึงก็ต้องมานั่งตัดนั่งหั่นให้มันเท่ากัน
ก็ได้ไม่เป็นไร
เพราะว่าความยาวของสายพานเนี่ยผมว่ามัน ไม่รู้เหมือนกันว่ะจะต้อง
เหมือนมันสั้นกว่าของทารอตนะ
เหมือนมันสั้นกว่าเพราะฉะนั้นบูมหางหลังมันก็ต้องหั่นบูมให้มันสั้นลงไปอีก แต่ถ้าเป็นสายพานเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยเรื่อง
อืม
torque คิ้วเรื่องแท่งคันชักหางหลัง เพราะว่า servo กันหางเห็นไหมมันจะมีหนีบติดกับบูม
อืม
แล้วมันสามารถที่จะเลื่อนไปมาได้ในกรณีที่ลวดตรงเนี้ย
สไลด์ได้ เออ
เราสั้นเราจะหนีบตรงนี้ก็ได้
เออ เออ
แต่ถ้าหนีบตรงนี้ได้ไหม
ได้แต่มึงบินได้เปล่า
ได้หมด <laughs> แต่ถ้าให้ดีก็ประมาณนี้นะครับไอ้บูมไอ้
เออ
servo กันหางเนี่ยมันอิสระมันปรับได้
ใช่
โอเค ก็ส่งงานเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ยังมี WALKERA อีกลำหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเย็นเนี้ยผมจะมารีวิวอีกนะครับ เหมือนกันนะครับ ก็คือเปลี่ยนเป็น Servo eMax Servo eMax ก็เตรียมไว้เรียบร้อยละ
อืม อืม
แล้วก็หลังจากนั้นก็เป็นของพี่อลามละก็จะเป็น EC 145ละค้างมาหลายวันแล้วนะครับ ก็เหลืออีกลำเดียว เดี๋ยวจะเอาขึ้นฟ้าเป็นกล่อง H1 นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดี ครับท่าน <laughs>